ไอ้ที่รัก
Ej.
สี่ตัวจ้ะสี่ตัว สี่ตัวจ้า
Ja. Ja, det er rigtigt. Dygtig. Nå. Tror vi
ไอ้
Ej, hvor satan.
สามตัวจ้ะ แล้วจ้าติดแล้วจ้า ตึ๊ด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 เลย
Mor
อย่าดึกดิสกาดปลากระติด <laughs> คนน้อยก็หิวข้าว
Fem, seks,
โอ้ยแดดส่องบ่เห็นหู
hey, mor,
Yeah
mor,
yeah
mor,
yeah โอ้ยหลุดตัวหนึ่งจ้อย
mor, seks,
หลุดไปตัวหนึ่ง
mor, seks,
Ja, dygtig skat.
Det går lidt stå herovre.
Hvad?
Du mener til at vaske fingre, ikke også?
Nej, til dig ikke.
Og der har jeg nok kun en halv. Jeg har cola også i bilen.
Ja, bare tager cola.
Jeg har kun en halv vand. Det er så lidt. Til at skylle. Det var ikke min hand.
mor,
Ja, skat.
far.
โอ้ โอ้หลุดซับนี่ หลุดจ้อยหลุดจ้อย ไอ้ พูดไปไงได้แล้วพี่น้องค่ะ คุณ กันวีส
Og de er store også. Der er satan også det her. Så fanden. De er flot, mand. Det ender med, at jeg skal jeg bliver nødt til at spise sild nu.
น่าเสียแล้ว
Jeg ender med, at jeg bliver nødt til at prøve at smage en af dem nu.
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิลองกินปลาปะนะมาตกปลาว่ากินปลาได้นี่ ซะ ไปดีที่
Jeg vil sige, overvej, jeg skulle ned og prøve den fisk.
พ่อใหญ่ก็ได้ทั้งพุ่น โหโห
Det er sindssygt god.
Jeg kan spændt. Jeg lidt lidt hen og venstre.
Jeg bliver nødt til at den er for lille, den her. Sød. Det er god
โอ้ย
Ud af de store en er stærk.
สองตัวนะคะ
Jeg fangede stor, jeg fangede godt en lille.
โอ้ดีเนาะ โอ๊ยเสียงปลานี่ใส่ละปลา
Hvor ligger han her her?
ไอ้ที่รัก
Ej.
สี่ตัวจ้ะสี่ตัว สี่ตัวจ้า
Ja. Ja, det er rigtigt. Nå. Tror vi skal have på mor, ikke også?
เสร็จละ Yes, cat. ตัวใหญ่ๆนะคะ โอ้ตายแล้วลูกข่อยนักขั้นเบ็ด มันติดป่าเพื่อนละหนัก ซอยแน่แม่ซอยแน่พะนะ
Nej, jeg ved ikke. Det har da været koldt, men øh, det er nok ikke helt koldt. Ej, <laughs> det skal være.
Tag handsker på, skat. Der, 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 der. Ej, tag handsker. Dirty nej. Tak pænt, så det går stykker. Yeah.
Ej, hvor satan.
สามตัวจ้ะ เฉพาะคนน้อยหนัก เอาบ่ขึ้น Det her, det er helt tæt på her.
Helt tæt på.
Ja. Det var smidt her. ขวกขวกอยู่ในบาทละโตได้ย่องเอาทีเดียว เอาจิอะมาใส่กู Yes, cat.
Tror jeg godt nok i morgen også kan have den der grønne fletline på der.
Come here. Come here. Come here, up มา I morgen.
Ja.
Yes, cat.
Eller så skal vi have fat i øh, den der hvide der, som jeg har. Den er satme god. På den anden lavede den hvid øh, fletline.
โอ้ย
Har vi fanget hinanden?
Det tror jeg.
Hold da kæft.
Det fanger เรือใหญ่ผ่านมาป่ากระติดบาด บ๊ายบายบ๊ายบาย
Skal jeg lige komme og hjælpe?
เอาเอาเอาพอก็ลูกนะก็ได้ทั้งนั้น ปกติที่ทั้งนี้มาเนี่ย เอา คือใส่พ่อก็ลูก ไม่ใช่พ่อก็ลูกคือเสีย ดึงปลาขึ้นได้คนคือเสีย
Og så skulle han tisse lige pludselig.
ที่รักที่รักเย็นปะหำ Sådan. Det er ikke live i snore der. Så kan tage jak af først. พอแลนหนีป่าป่า คนน้อยปวดเหี่ยว อุ้ย ตัวเดียวกันไอ สุภาษิตพลังผลว่า ตัวเดียวดีกว่าไม่ได้ ตีสแกตอ่ะปั้นเข้าดูที่ปั้นเข้า เอา อัลล่ะ
What boy?
โอ้ป่วยด้าป่วยเดินไป ไป
Little small boy.
เนี่ย เช้าใหญ่เลย เอ้า ได้จักตัววันนี้นักปะ อะไร มันก็เฟียกไปไหน มันก็ไปนู่นแหละ โอ้ย สามตัวจ้ะ
Så
เฉพาะคนน้อย
Nej. Kært.
Nej, der
Nej.
ลืมอ้างค่ะลืมอ้างนี่คือไข่ปลาที่เราได้เด้อค่ะไข่ปลาตัวนี้ก็สินุ่มเด้อค่ะเด้อไข่ปลาตัวนี้ก็จะนุ่ม เฮ็ดไว้ เฮ็ดหม่ำไข่ปลาก็ได้หมกก็ได้ค่ะน้องปลามักกิน น้องปลาละ ก็สิผสมกับไข่ไก่ผสมกับอันนี้ทอดกินเนาะค่ะเนาะ อยากอ้างสิดอกค่ะงามๆค่ะ เสร็จแล้วจ้าปลาที่เราตกมาได้เนาะค่ะเนาะ ปลาที่เราตกมาได้หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ หมักเรียบร้อยแล้ว ที่ไม่ทำให้ดูก็เพราะคนน้อยวิ่งสวนหน้าสวนหลังพระเจ้าสีจากไรเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลย เอ่อครัวเรียบร้อยหมักเรียบร้อยแล้วจังเอามาอ้างค่ะ จ้าไม่อยากวุ่นวายวุ่นวายครอบครัววุ่นวายด้วยนี่ ไม่ใช่ครอบครัวเป็นสุขนะครอบครัววุ่นวายนะคะ วุ่นวายวุ่นวายได้ทุกสถานการณ์นะคะคนน้อยนี่ ปิดไว้เลยจ้าเราเข้าตู้เย็นคืนหนึ่งสองคืนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ว่างก็ค่อยตากจ้า หน้าร้อนแล้ว หน้าร้อนแล้วมีแต่เวียกตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วค่ะ หน้าฮ้อนแล้วมีแต่เวียกเฮ็ดเด้อพี่น้องค่ะหน้าฮ้อนแล้วหังมีแนวหาหลายหังมีแนวเฮ็ดหลาย ทำธรรมดา ตามสัญชาตญาณ เนาะค่ะเนาะ เขามักหาเขาก็ต้อง มักเฮ็ดพร้อม แลบไปเลยจ้ะแลบใส่ตู้เย็นนะคะ นี่คือการทำ ปลา แดดเดียว ปลาสลิดปลาย่างกระซังขันเฮาเฮ็ดจังซี่เราใส่ตู้เย็นไว้โอ้ตายขอโทษค่ะ เฮ็ดจังซี่เราใส่ตู้เย็นไว้จักคืนเนาะค่ะเนาะคืนสองคืนก็ได้แล้วจังเอามาตากสิเฮ็ดให้ปลาบ่สูจ้ะพี่น้องจ้ะสิเฮ็ดให้ปลาไม่อืดไม่ไม่ บ่อีหยังก็ล่ะบ่บ่คือปลาเหม็นบ่คือปลาเน่าแม่พี่น้องค่ะ หมักไว้เลยจะไม่เป็นไร ปิดดีๆกันพี่น้องค่ะเพราะว่ากินปลามันคาว เดี๋ยวสิไปคาวอยู่ในตู้เย็น เสร็จแล้วจ้า อันนี้เป็นปลาทะเลเด้อค่ะเด้อ อันนี้ที่เราตาก ตากแล้วเนาะค่ะเนาะที่ตากแล้ว ตากไว้จะทอดไว้จะแบ่งกันกินพี่น้องค่ะ ตากไว้แบ่งเพื่อนเพื่อนกิน ให้เจ้าของกินแน่ ให้หมู่กินแน่พี่น้องค่ะ สั่นละค่ะ พี่น้องค่ะเว้ยสิขอตัวอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ เพราะว่า เพราะว่าสองทุ่มกว่าแล้วจ้า สิพาคนน้อยนอนมื้อนก็สิได้ส่งโรงเรียนค่ะ จั่งสิได้หาเฮ็ดเวียก จั่งสิได้ตากปูตากปลาหาผาเก็บผักเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ